สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะ อันนี้เราก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะของวันที่ ยี่สิบหก นะ วันจันทร์นั่นเอง อ่าก็ บี ที ซี วันนี้เนี่ยก็ยืนแถวๆนะหรือ Bitcoin ยืนแถว เจ็ดหมื่น ตลาดก็ปรับตัวเล็กน้อยนะ HotCoin Binance นะ ก็เช่น ซี วี ซี วี ซี ที อาร์ ยู นะ หรือ คิว อี ที นะ แล้วก็ T นะ เป็นชื่อตัวเดียวนะตัวนี้นะ แล้วก็อื่นๆหลายๆตัว แอล ที โอ หรือ อาร์ เอส พวกนี้ก็จะถือว่าเป็น HotCoin บน Binance เลยนะก็ขึ้นสวนตลาดนะ โดยเฉพาะแบบ ซี วี ซี เนี่ย โอ้โห ขึ้นไปบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแตะ ศูนย์จุดศูนย์ สาม เศษๆเลยนะ ตัวนี้นะ ก็หลายๆตัว และอีกตัวนึงผมเฝ้ารอก็ อาร์ เอส อาร์ นะ ก็ ก็ที่หลังจากที่ขึ้นมารอบที่แล้วก็ถือว่าไม่ผิดหวังถือไว้นะ อ่า แต่หลายคนก็มีเหรียญในดวงใจนะ โอเค เราก็ไปดูตลาด ไปดู บี ที ซี ก่อนแล้วกันนะ บี ที ซี วันนี้นะ หรือ Bitcoin นะ วันนี้ก็เมื่อคืนเนี่ยก็ เล่นกันแบบใจตุ๊บๆต่อมๆเลยบอกว่า อื้อหือ ก็ถ้ามองจากนี้สักอาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ประมาณวันที่ ยี่สิบ นะ Bitcoin ก็เกือบจะหลุด หก หกหมื่นเหมือนกันนะ วันที่ ยี่สิบ นะ Bitcoin ก็เกือบจะหลุด หกหมื่น นะ วันนี้ที่ ยี่สิบหก เนี่ย โอ้โห ก็ค่อนค่อนข้างผันผวนนะ ขึ้นไปทรงนี้นะ โอ้โห แล้วก็ร่วงมาอีกนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จนเมื่อคืนจะมาแตะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้นะ แล้วก็ก็ถือว่ารักษาทรงไว้อยู่นะ ก็ทรงประมาณ เจ็ดหมื่น นั่นแหละนะ อ่า วันนี้นี่ก็อยู่แต่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย เนี่ย มันก็เกือบ เกือบจะหลุดเหมือนกัน ตะกี้ร่วงไปประมาณ หก โอลิ้นพันกันนะ หกหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ นะ แต่ก็ถือว่าเรียกว่า เจ็ดหมื่น ได้นะตอนนี้นะ อ่ะ ไปดูตลาดกันละกันนะ HotCoin ไปนั้นก็ บี เอ็น บี ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลบ สามเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย ลบ ศูนย์จุดห้า Ethereum สามพันห้าร้อยหกสิบแปด ลบ หนึ่งจุดสาม PePe ก็เรียกว่า เจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ด นะ ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ชิบะนี่ก็ชิบะค่อนข้างแบบหืมเกือบก็ไปถึง เรียกว่า สามพัน แล้วกันนะ ถึง สามพันหนึ่ง แล้วก็ล่วงแถวๆนี้นะ อ่า บวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซลาเนียมก็ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลบ สองจุดหก นะ dogecoin ก็เมื่อวานก็ยืนในแถว ศูนย์จุดหนึ่งแปด วันนี้ก็ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดหกสาม โอ้ ทะยานนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ แล้วก็ T นะ โอ้โห สอง ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด นะ อ่า ตัวนี้ก็แล้วก็ เอฟ อี ที นะ เหรียญเก็บ เอ ไอ นะ ตัวนี้แล้วก็มาดูกับพวกฮอตฮอตก็ ซี วี ซี เนี่ย โอ้โห บวกไปถึง ศูนย์จุดสาม แล้ว E E R E O นะ แต่พวกนี้ผมไม่ค่อยสังเกต ผมสังเกต ซี วี ซี กับวันนี้กับ อ่ อาร์ เอส อาร์ เอ้ยไม่รู้มันหลุดไปไหนอ๋อเกือบหลุดแล้ว อาร์ เอส อาร์ เนี่ยนะอ่า แล้วก็อู้ตัวนี้ที่เข้ามาเหรียญเกม บี เอ็น เค นะเอ้ย บี เอ็น เอ็กซ์ นะอ่า เมื่อก่อนทรงอยู่แถว ศูนย์จุดสอง กว่าๆโอ้ทะลุทะลุทะลุ บี เอ็น เอ็กซ์ นะ อ่ะก็จะมีหลายตัวนี้ก็จะมีลบบ้างโอ้เมื่อวานผมซื้อตัวนี้ไปโอ้ แย่เลยนะมันขึ้นจากสี่ดอลลาร์ไปสิบเนี่ยซื้อผมซื้อแถว อ่าประมาณสักน่าจะเก้า เก้ากว่าๆตอนนี้จะหลุดเจ็ดแล้วถ้าถ้าถึงเจ็ดเนี่ยโอ้พอพอแตกตัวนี้นะเมื่อวานนะ มาดูวอลุ่มซื้อขายก็คล้ายๆข้างบนก็จะเพิ่มตัว ตัว Book of Mean กับ อ่า Dog with Hat นะพวกนี้จะเป็นเหรียญใน chain Solanium ทั้งนั้นนะอ่า อ่ะมาดู ยู เอส เอ็ม Future นะก็ ที อาร์ ยู นะบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ศูนย์จุดหนึ่งหก ที อาร์ นะอ่ะ T ตัวนี้ T ตัวเดียวนะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ บวก สองจุดสาม โอ้นี่ลิ้นพันกันแล้วก็ อาร์ เอส อาร์ นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า นะบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที โอ เค อี เอ็น นะ เอ เอ็น เค อาร์ นะ โอ พี ไอ พี นะแล้วก็ เอ็น บี เอ็น เอ็กซ์ นะเรียกยากจัง ตัวนี้มาเรื่อยๆตัวนี้เมื่อก่อนสมัยถืออยู่ประมาณเก้าดอลลาร์ <laughs> ตอนนี้ก็ลงไปสิบแปดแล้วโอ้ขายทิ้งเซ็งนะอ่าแล้วคอย M Future ก็ พี เอ็น ที ไอ ซี เอ็กซ์ นะ อาร์ ยู เอ็น อี นะแล้วก็ L A L O G นะแล้วก็ Link Link นะ Link ก็โอ้โหไม่ไปไหนสักทีนะ เป็น DeFi อันดับสองนะแล้วก็ จี เอ็ม ที จี เอ็ม ที ก็มีทรง Axie Link โอ พี นะก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปจะมีลิงก์สมัครนะ Bitkub Chain ไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งเมืองไทยนะ Binance ไทยสองอันนี้ใครยังไม่สมัครสมัครได้นะถูกกฎหมายรองรับจากกลตไทยนะไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ Binance โอ เค เอ็กซ์ ไว้เทรดคริปโตอันดับสอง KuCoin Gate โด L Bank นะใครยังไม่สมัครสมัครได้นะ สายเกม Roblox โลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย